สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้มา ชมผลงาน ก่อนจะปั้นนะครับ อีกหนึ่งคลิป ลายดอกพุตานเหมือนเดิมครับผม ที่วัดบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ นี่กำลังตบลายนะครับกำลังลอกลาย เขียนครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งหน้า หน้านี้เพิ่ง ตบลายนะครับ แล้วก็มาไล่เขียนอีกทีหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเขียนเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เขียนครึ่งซีกเหมือนเดิมนะครับ แบ่งกลางนะครับ แล้วก็เขียน นะครับ เส้นเต้านะครับ แบ่งกลางเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ที่นี่เน้นดอกพุตานนะครับ ทั้งชุดเลย ทั้งใบเทศนะครับ หางหงส์ แล้วก็ลูกกงนะครับราวลูกกงก็เป็นดอกพุตานนะครับ เดี๋ยวจะ ราวลูกกง ทาสีเสร็จแล้วนะครับ ทั้งชุดนะครับ แล้วก็จะมีชุดกระจังลวน นะครับ เป็น ดอกพุตานเหมือนกัน แล้วก็หน้ากระดานตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงคานเนี่ยครับ ประมาณนี้ เป็น ศาลากลางน้ำนะครับศาลา ปล่อยปลาให้อาหารปลานะครับ ที่วัดบ้านฉาง ครับ นี่นะครับราวลูกกงดอกพุตานนะครับ นี่เล่นสีนะครับ ตอนนี้ก็เล่นสีกันนะครับ ราวลูกกง ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เนี่ยครับ โน่นนะครับศาลาที่ทำอยู่ และอาจารย์ตู่นะครับ นำทีม เหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ รวมๆศาลากลางน้ำนะครับ ที่ให้อาหารปลาและปล่อยปลา เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนที่เขียนเสร็จแล้ว ให้ชมอีกนะครับ กำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับตอนนี้ จอกแหน่เยอะเลย ครับ หน้านี้ เขียนเสร็จแล้วนะครับ กำลังตีตะปูนะครับ เพื่อให้ ปูนซีเมนต์ยึดเกาะนะครับ แล้วก็ ถึงจะมาปั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปั้นทับอีกทีหนึ่ง เหมือนคลิป ที่ผ่านมานะครับ ที่เคยทำไว้ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ นั่งร้านถี่ยิบนะครับ ถ่ายไม่ค่อยเห็น ติดนั่งร้านนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ตรงนี้จะมีลายมาติดอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติด อ่ะถอยหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูเต็มๆหน่อย ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ